ซื้ออะไรมาบ้างอ่ะฉันบอกโอ้โห เครื่องสำอางเนี่ยหนักนะคือซื้อถุงใหญ่มากบอกโหหนักนะไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยเราก็บอกหนักนะเพราะว่ายังมีถุงเสื้อผ้ารองเท้าอะไรอีกบอกอุ๊ยมีรองเท้าด้วยเหรออันนี้เข้าเรื่องแล้วนะรองเท้า บอกอุ๊ยมีรองเท้าด้วยเหรอ บอกอ่ะอย่างนั้นเนี่ย กำลังจะไปภูฏานไปขึ้นเขาอะเนาะก็อยากได้รองเท้าผ้าใบเหมือนกันอุ้ยไปเลยไปแม่เดี๋ยวผมจะพาไปร้านนี้บอกเออได้ไปก่อนที่จะไปกินข้าวอะนะบอกอ่ะไป ก็เขาก็พยายามจะถูก ก็ถามครั้งที่หนึ่งว่า ไหวไหม ที่ถามเนี่ยเพราะว่าเป็นคนช้อปปิ้งอ่ะ ถ้าเยอะขนาดเนี้ย ไม่ไปไหนแล้ว <laughs> นึกออกไหม คือไม่ไปไหนแล้วคือเราเข้าใจอ่ะดิฉันเนี่ยเป็นนักช็อปตัวยงเลยนะจะรู้ ประมาณตนได้ ในขณะที่เราเขาบอกไหวครับเขาก็หิ้วไป ไหวไหม ฉันถามในครั้งที่สองย้ำดิฉันย้ำเพื่อที่จะหาคำตอบว่าถ้าไม่ไหวก็ว่ามาเพราะว่าเราจะได้เปลี่ยนแผนน่ะของมันเยอะเหลือเกินน่ะมันเยอะจริงๆค่ะเนี่ยมีรูปอยู่ด้วยอ่ะ ถ้าบอกไหวไหมไหวครับไหวครับอ่ะไปก็เราก็ไปเลือกรองเท้าดูนู่นนี่นี่นั่นนั่นนู่นนี่เสร็จ พอดูเสร็จเรียบร้อยปั๊บซื้อปั๊บปั๊บจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเรียบร้อยเสร็จดิฉันก็อ่ะจ่ายเสร็จ เราก็จะต้องไปกินอาหารกันใช่ไหม พอเสร็จปั๊บก็ ลุกขึ้นมาแล้วก็ยืนอย่างที่คุณเห็นในคลิป ประโยคที่เขาพูดมาทีเนี้ย ไม่ไปกินปูแล้วนะฉันก็ จะบ้าเหรอนี่
นั่นคือตอบไปเลยเหรอพี่มา
ฮะคือจะบ้าเหรอคือดิฉันมือไวเพราะว่า ก่อนหน้านี้ดิฉันก็เคยตีมือ
อืม
บอกว่าหยุดพูดเดี๋ยวนี้ห้ามกดดันเด็ดขาดหลายๆเรื่องที่เราคุยกันคือดิฉันเนี่ยอยู่กับเขามาวันหนึ่งกับวันครึ่งเนี่ยนะก็เท่ากันสอนหลายเรื่องมากแบบสอนเยอะมากคือเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในวงการแล้วเราก็จะบอกว่าควรจะอย่างนั้นนี้ฟังหัดฟังหัดฟังไม่ได้ฟาดหรืออะไรเนี่ยหัดฟังต้องฟังแล้วจับมือห้ามพูดแบบนี้เข้าใจไหมฉันก็ตกอุ้ยฉันก็ตกใจเหมือนกันน่ะคือบอกไม่ไปกินปูแล้วนะฉันก็ตอนนั้นเนี่ยคือเราตั้งใจกันแล้ว แผนการเราหมดแล้ว
จองร้าน
เราจองแล้วเราก็ทำหมดทุกอย่างแล้ว
พี่ม้าโมโหใช่ไหม
ไม่โมโหแต่คืออย่างนี้ดิฉันน่ะไม่ได้โมโหแต่แบบอารมณ์แบบ ไม่
feel แบบ
หนึ่งคือมือไวคือเหมือนอย่างที่บอกว่าฟังเธอต้องฟังเธอฟังฉันก่อน
แบบ
เธออย่าพูดอย่างเดียวการฟังมันจะทำให้เธอฉลาดขึ้นเหมือนกับอันเนี้ยอยู่ๆก็แบบตั้งใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไป แล้วก็โผงขึ้นมาในขณะที่เราถามมาตลอด3 ครั้ง บอกไม่ไปแล้วนะไม่ไปกินปูแล้วนะฉันบอกอีนี่จะบ้าเหรอ
เขาพูดแบบมีอารมณ์ไหมพี่มาตอนนั้นนะ
ก็พูดอย่างเงี้ย
พูดทำไม
โทนเนี้ย ไม่ไปกินปูแล้วนะฉันบอกอ้าวอีนี่จะบ้าเหรอ
คิดว่ามัน
นึกออกไหม
เราไปตบเขาแรงไหมครับ น้ำหนักประมาณไหนพี่ม้า
ประมาณไหนอะประมาณไหน
จะบ้าเหรอคือ แค่เห็นในคลิปมันก็น่าจะพอรู้แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ตอนนั้นเขามีปฏิกิริยายังไงครับพี่ม้า
เขาก็มีทันทีอ่ะเดี๋ยวจะต้องเล่าต่อ บอกจะบ้าเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ก็ตบหน้าผมเลยเหรอ ฉันก็อุ้ยตายหาแล้วเออใช่แล้วก็เออใช่อุ้ยตายแล้วขอโทษนี่ถ้าเป็นคนอื่นนะผมด่าไปแล้วบอกตายแล้วขอโทษก็แต่ตอนนั้นเนี่ยเดินไปแล้วนะคะเราก็เดินไปจับเขาไว้ขอโทษนะ แม่ก็ตอนเขาโมโหตบหน้าอย่างนี้ไม่ได้ตบบอก ตายแล้วขอโทษขอโทษจริงๆตายแล้วไม่ได้ตั้งใจเลยนะแต่ ที่ทำไปตรงนี้คือตกใจอ่ะว่าอยู่ๆเนี่ยทำไมก็เปลี่ยนปุ๊บพอเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรต่อนึกออกไหมคือแบบเฮ้ยอย่าสิอย่าอย่างนี้คือเวลาเราไปไหนอ่ะ
เข้าใจ
มันก็ต้องไปด้วยกันใช่ปะ ถ้าไม่ไปเนี่ยคนจะบอกก่อนล่วงหน้า ว่าไม่ไปแล้วนะ
อันนี้คือพี่ม้าอาจจะโกรธว่าถามย้ำมาตลอด
ใช่ดิฉันถามย้ำมาตลอด3 หนน่ะดิฉัน
เขาให้เหตุผลไหมพี่เมา
ไม่ อย่างตอนนั้นก็โพ่งขึ้นมา
พุ่งมาเฉย
ก็นี่ไงเนี่ยอย่างเอางี้อย่างที่ดิฉันเล่าอ่ะ
ๆอ่า
ก็ไม่เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วดิฉัน
ตอนนั้นคือตบแค่ทีเดียวปะคะหรือว่ามันมีการ
ก็แตะไปทีเดียวบอกจะบ้าเหรอดิฉันชอบเป็นอย่างเงี้ยบอกว่าเวลาใครทำอะไรผิดฉันบอกว่านี่ตบปากตัวเองเท่าอายุฉันเลย
อ่า
เนี่ยดิฉันมักจะพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปถามคนสนิทได้นะ แตะสิคือก็ใช้คำสักขนาดนั้นก็จะอย่างเงี้ยแบบ จะบ้าเหรอ
อ่า
ไม่ใช่แบบ ก็มัน
ไม่ใช่อย่างนั้น
ขึ้นหรือว่ามี
ไม่ได้ง้างมือแบบนั้นน่ะมือลง
โอ๊ยตายแล้วก็จะใส่หน้ากากอยู่ด้วยมันตอนนั้นนะ
เราไม่ได้โมโหหิวหรืออะไร
ไม่ได้โมโหทำไมหิวทำไมก็ในเมื่อฉันก็อยู่ใน coffee shop รอฉันก็นั่งกินนู่นนี่ขำๆไปอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากเหตุการณ์วันนั้นพี่มา
เดี๋ยวก่อนพอดิฉันก็เดินจับไปเขาบอก
เดี๋ยว
ทำอย่างนี้ไม่ได้ ผมโกรธมากผมโกรธมากฉันก็บอกตายห่าแล้วกู เสียใจมากเสียใจมากแต่ทำยังไงดีไม่เป็นไรปล่อยผม ให้ผมอยู่คนเดียว ให้ผมสงบสติ ก็เลยปล่อยนี่ฮะที่เขาเดินไป เราก็จะเดินตามไปเดินตามไปห่างๆก็เดินไปเนี่ยคนมันก็เริ่มมีคนเยอะขึ้นก็เดินเดินไปแล้วก็เอ๊ะไปไหนพอมองอีกทีอ๋อไปยืนอยู่ริมถนนนะตรงหน้าเมียนดงเราก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ยืนแทะข้าวโพดไปก่อนเพราะตอนนั้นชอบกินข้าวโพดตรงเมียนดงมันอร่อยดีแล้วก็ยืนรอให้เขาเนี่ยคามดาวอ่ะก็คือให้สงบสติอารมณ์ก่อนทุกอย่าง พักใหญ่ๆพอสมควรก็เห็นว่าเขายังไม่ไปไหนยังยืนอยู่ตรงนั้นก็ถือของเต็มไปหมดเหมือนเดิม เราก็เลยค่อยๆเดินเข้าไปแล้วก็ไปจับมือเขาบอก ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือตกใจอะว่า ถามแล้ว ถามมาตลอดแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีการปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น ก็ยังคิดว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่แล้วอยู่ๆเนี่ยมาบอกอย่างเงี้ยไม่ได้ บอกว่าน้องต้องเข้าใจนะ เวลาเราจะทำอะไรกับการที่เราจะอยู่ร่วมกันกับใครอย่างเงี้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันจะต้องเดินเข้ามาคนละครึ่งจะชอบไม่ชอบเนี่ยพูดกันดีๆจะไปไม่ไปเนี่ยก็บอกมาคือมันไม่ได้มีทรายบอกเลยว่าจะไม่มีการไป นึกออกมาแล้วอยู่อย่างเงี้ยแล้วดิฉันก็เป็นคนมือไวคือมันไวตั้งแต่แบบเฮ้ยหยุดได้แล้วกับพอละพอละห้ามพูดนึกออกไหมคุณก็คงรู้ว่าเราอะพูดคุยสนิทกันพอสมควรนะอยู่ตรงนั้นนะเสร็จแล้วดิฉันก็เลย ยืนบอกว่า มันอันตรายอยู่เหมือนกันนะ ที่การที่เราจะต้องแบบ มีการรับผิดชอบ ในการนัดหมายซึ่งก็อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ก็พูดอะไรสอนอะไรหลายๆอย่างแล้วบอกแต่เราก็จะพูดขอโทษตลอดขอโทษจริงๆรู้สึกไม่ดีมากเลยขอโทษมากๆเขาก็พยายามคามดาวนะเขาบอกว่า ได้ครับผมเข้าใจ เรื่องนี้ผมจะไม่บอกใคร แม้กระทั่ง พี่ธง ซึ่งเป็นผู้จัดการเขาผมก็จะไม่บอก ดิฉันนะไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธใดๆทั้งสิ้นก็แค่ยังจับมืออยู่ตลอดเวลาแล้วก็ฟังเขาแค่นั้นเอง แล้วบอกว่า แล้วเราก็คือสอนอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆคุยกันไปอยู่สักพักหนึ่งอ่ะจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยมีการแบบเข้าใจประนีประนอมไปหมดแล้วทุกเรื่อง เขาก็เลยเข้ามาบอกว่าจริงๆอ่ะผมมาเคารพ แม่มากเลยนะแล้วก็สอนอะไรผมหลายๆอย่างขอบคุณมากนะครับอะไรเงี้ยก็เข้ามากอดดิฉันเข้ามากอดดิฉัน แล้วก็บอกขอบคุณมากขอบคุณมาก ก็นึกว่าทุกอย่างก็สงบลง ไปกินปูกันครับฉันก็
กินกูอีกที
ฉันก็ ก็ ได้ไปก็ไปตอนวันนั้นน่ะเป็นวันที่ดิฉันเข้าไปทำหน้านะคะ
อ่ะไป
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็อยู่ๆก็มีข่าวส่งมาให้ดิฉันว่า มีการ การ ทนายเอาไป
มีข่าวจากทางเมืองไทยที่
ข่าวจากเมืองไทยอ่ะ
ทนายโพสต์
ทนายโพสต์นู่นนี่นั่นฉันก็อะไร ผู้จัดการเขาก็โทรมาหาฉันบอกว่ารีบออกไปจากประเทศอยู่นี่ <laughs> ออกไปจากประเทศไหนประเทศเกาหลี
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็คงจะแบบไปแจ้งความหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ พอดิฉันคิดว่าตั้งแต่ไม่ได้เจอน้องแต่โทรศัพท์คุยกันเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะไม่รู้เพราะว่าดิฉันก็รับรู้แค่เราต้องบอกเขาเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยเท่านั้นเอง
มันเป็นความรู้สึกยังไงคะตกใจหรือว่าสงสารหลังจากทราบข่าวว่า
มันก็ดิฉันก็อ้าว ดิฉันก็อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมไหนบอกว่า จะไม่บอกใคร
บอกว่าน้องไปแจ้งความที่เกาหลีแล้วทางการเกาหลีไม่ได้ reflect อะไรกับพี่ม้าเลยเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีจนทุกวันนี้ก็ไม่มีมาเอาถ้ามีได้ยังไงคะดิฉันจะเดินทางได้เหรอคะดิฉันจะออกมาจากประเทศเขาได้ยังไงล่ะคือพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นพอดิฉันรู้เรื่องแล้วหลังจากที่ ไปล้างแผลแล้ว พอมีเรื่องราวแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยดิฉันโทรหาเขาทันที เสียงติดแต่ไม่รับก็ได้คุยกันวันที่29ไงในวันที่ตัดไหมซึ่งเจอตัวเลยสิ
ได้เจอตัวไหมฮะหรือคุยผ่านโทรศัพท์
อ่ะเป็นยังไง
คะ
เป็นไงบ้าง
บ้างคะพี่
เพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็จะต้องไปตัดไหมอ่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอไปเจอเสร็จเนี่ย
ได้มีโอกาส
ก็พี่ก็พูดคุยธรรมดาผลปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเขาก็พูดในห้องนะบอกว่า พี่คงไม่เครียดหรอกเนาะเขาบอกว่าเพราะว่าพี่ผ่านอะไรมาตั้งเยอะนะบอกว่า เราก็ฟังเฉยๆไม่ได้ตอบรับอะไรแต่ผมมาเครียดมากเลยตอนเนี้ยในผมคิดว่าในขณะที่ผู้จัดการเองเขาก็เป็นคนพูดนะคะว่า น้องตอนนี้เครียดมากเลยเพราะเขาไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตอะไรไปถึงขนาดนี้เขาไม่เคยคิดเขาเพียงแต่จะบอกว่าสั่งสอนดิฉันเท่านั้น ว่าไม่ควรที่จะไปตบหน้าใครอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าดิฉันก็ได้รับสิทธิ์นั้นเรียบร้อยหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างดิฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร
คือคำพูดที่พูดกับพี่นา
อันนี้คำพูดของน้องเองเลยใช่ไหมคะว่าอยากสั่งสอนพี่ม้า
คือน้องอ่ะตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดประมาณอย่างเงี้ย ว่าเนี่ยแต่ผมก็ต้องทำแบบนี้นะ
แล้วใครเป็นคนแนะนำให้เขาทักมาหาทนายที่ไทยอะครับ
ไม่อ๋อพี่ไม่ทราบแต่มาทราบเอาทีหลังว่า เขาทักไปหาหลายคน แล้วก็มีคนเดียวที่ทักกลับมาเขาก็เลยคงจะใช้คนนี้
เราได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องยัง
ยังค่ะเราไม่เนี่ยดิฉันน่ะถาม ต้องขอโทษสิก็เนี่ยเมื่อกี้ก็บอกแล้วตั้งแต่แรกว่าขอโทษดิฉันน่ะถามผู้จัดการเก่าเขานะคะบอกว่าพ่อแม่เขาว่าไง พ่อแม่เขาอะเข้าใจ เพราะว่า ธงอะไปคุยกับพ่อแม่เขาแล้วเพราะดิฉันก็ไม่มีความสบายใจอยู่ใช่ไหมพ่อแม่เขาบอกพ่อแม่เขาเข้าใจเพราะว่าดิฉันเล่าอย่างเงี้ยให้กับธงฟัง ว่าเคลียร์อย่างเงี้ยให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อแม่เขาบอกเขาเข้าใจ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปคุยเจอกันในรายการอันหนึ่งเลยก็แล้วกันจะได้แบบว่าไปเคลียร์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
พี่มาหลังจากนี้พี่มากังวลใจอะไรไหมคะเพราะว่าคือตอนนี้เรื่องมันถึงทนายไทยมันมีหลักฐานมันมีอะไรเยอะแยะเลยพี่มา
การเรื่องอะไร
ไม่กังวลเรื่องอะไรอ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องกังวลเรื่อง
คือพี่ม้าเคยคุยกับทนายว่าเคสนี้ถูกร้ายมันมาดำเนินคดีที่เมืองไทยได้ไหมถ้าเกิดเขาจะเอาเรื่องพี่ม้าจริงๆอ่ะ
ก็เห็นเขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็
สาระสำคัญของเรื่องนี้เนี่ย อะไรที่จริงอะไรที่ไม่จริง
ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเป็น part ที่แบบว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าจะให้ดิฉันเล่าใหม่ มันก็จะเหมือนเดิมอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่าง
พี่ม้าสรุปเรื่องนี้จบแล้วที่เกาหลีหรือว่าจะมีมายื่น
ดิฉันน่ะกับน้องอ่ะก็คิดว่ามันน่าจะจบตรงที่ริมถนนตรงเมียงดงแล้วมั้งตอนที่ดิฉันน่ะยืนจับมือเขาขอโทษเขาแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็พูดคุยจนเคลียร์แล้วเขาก็บอกแล้วว่าเขาก็จะไม่ไปบอกใครแม้กระทั่งผู้จัดการเขา แล้วก็พูดเคลียร์หมดทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งเขาวิ่งอ่ะเข้ามากอดดิฉันแล้วก็บอกว่าไปกินปูกันนะ
ตอนนี้พี่ม้าติดมี
พี่มาคิดว่าเรื่องมันจะยังคงค้างอยู่ที่เกาหลีไหมคะเพราะว่าพอมันถูกแจ้งความ
ไม่น่าจะเพราะว่าพี่ให้ทางสถานทูตไทยทั้งหมดทั้งปวง ไปเช็คดูที่สถานีเมียงดงเขาบอกว่า เหตุการณ์อย่างเงี้ยวันหนึ่งอ่ะเยอะมาก
อ๋อ
ไม่เราต้องเสียค่าปรับ
ไม่มีก
ไม่อะไรเลย็
เขาไม่รู้อ่ะว่าพี่เป็นใครอ่ะน้องเขาก็ไม่ได้
สรุปคือเรื่องยังไม่ได้เกิดเป็นคดีความขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ใช่ก็
ลงบันทึก
ไม่ เขาแค่ไปขอคลิป
อ๋อ
อ๋ออาจจะต้องลงบันทึกประจำวันเพื่อจะมาขอคลิป
เท่านั้นเอง อ่ะ เขาแค่จะไปขอคลิป
ถ้าเกิดสมมุติว่าที่ไทยน้องเขายังดำเนินการต่อในกรณีทางกฎหมายเนี่ยพี่ม้าจะทำไงต่อคะ
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เรียกได้ว่าพี่ม้ากับน้องดีกันแล้วเปล่า
พี่ดีเสมอนะตั้งแต่วันที่เรายืนจับมือกันตรงเมียงดงแล้วอ่ะ
แล้วน้องก็ดีกลับกับพี่
พี่ไม่รู้ไงแสดงว่าเขาอาจจะ คิด แบบไม่แฮปปี้ก็ได้ไม่งั้นเขาจะทำการดำเนินการมาถึง
พี่ม้ามีที่ปรึกษา
แบบ
พี่ม้ากลัวเรื่องนี้จะกระทบต่อ
ทนายไหม
ไม่มีค่ะ
อาชีพของพี่ม้าที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ไหมครับ
อะไรนะ
กลัวเรื่องนี้จะกระทบกับอาชีพของพี่ม้า
พี่มีอาชีพอะไรอะคะตอนนี้
ใครมาบอกกันพี่ม้า
ก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิมอะมีเรื่องทีไรก็ขายดีตลอด
พี่มา
จริงๆอะดิฉันหนีออกมาแล้วตั้งนานนะ3 ปีแล้วเนาะ
ในส่วนนี้เนี่ยตัวของน้องเนี่ย ไม่ได้พูดอะไรมากที่ทำให้คุณม้าเสียหายแต่มีบุคคลที่สามเข้ามาพูดให้คุณม้าเสียหายตรงส่วนนี้เนี่ยคุณม้าคิดว่าคุณม้าเสียหายไหม จะฟ้องไหมครับ
ฟ้องเตรียม
ต้องบอกว่าเสียหายไหมทุกคนก็บอกว่ามันเสียหายมากเลยดิฉันเองเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่ามันก็เสียหายแต่เป็นคนที่แบบว่าเวลาไปเทียบกับตอนช่วงที่โดนไล่ออกจากงานนะดิฉันว่าอันนั้นน่ะ ใหญ่โตมากกว่าดิฉันยังแบบ อภัยได้หมดทุกเรื่องราวอะอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ พอเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของคนสองคนนะเนาะที่ก็อยู่ๆก็แบบไปแบบ มีวาทะกัน มีพฤติกรรมให้เห็นกันไม่ได้ตบนะพยายามอย่าใช้คำว่าตบแตะกันอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเป็นคนสองคนแต่ก็ไม่เคยนึกเลยว่า เขาจะเอาทั้งหมดทุกอย่างเนี่ย ไปแบบโพธนาซะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ซึ่งจะถามว่า มีความรู้สึกไหมมันต้องมีความรู้สึกอยู่แล้วแต่ดิฉันควบคุมความรู้สึกอันนี้ได้อย่างมีสติ
แต่แสดงว่าพี่ม้าจะไม่ฟ้อง
ก็ พี่พูดไม่ได้นะคะว่าพี่จะฟ้องหรือไม่เพราะพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเลยเท่าไหร่ตอนเรียนหนังสือเรียนกฎหมายหนึ่งพี่ยังรำคาญเลยว่าจะเรียนไปทำไม
พี่ม้าหรือพี่ม้าไอ้ระหว่างตบกับแตะกับระหว่างตบกับแตะของพี่ม้ากับน้องอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าคะพี่ม้า
อยากจะบอกอะไรกับ
ก็คงอย่างนั้นเพราะว่าผู้ชายเขาก็คงจะมีศักดิ์ศรีเกียรติยศอะไรของเขาเนาะแต่ว่ามันเหมือนกับแบบเหมือนสั่งสอนเด็กอะ
อ่า
นึกออกไหม
ถ้าเกิดทนายตั้มไม่ยอมอะคะ
ถ้าเกิดว่าเขาจะ
ไม่ทราบอะ
เพราะว่านี่เขาก็ดูว่าเขา
เขาดู
เขาไม่ยอม
จะหาช่องทางในการที่แบบว่าจะฟ้องหรือว่าจะแจ้ง
ถึงขั้นให้ติดบอกถ้าเกิดคนไทยในที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเห็นเหตุการณ์ให้
วันนั้น
จะฟ้อง
ติดต่อมาที่เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม ที่แบบว่าให้เขาไปนั้นมันก็คือณตอนวันนั้นนะแต่มัน
แต่เรื่องเคสกับทนายตั้มนี่พี่ม้าได้มีโอกาสคุยกับน้องไหมฮะว่าน้องจะยังไง
ไม่พี่ไม่คุยเนี่ยพี่คุยกับน้องแค่ตรงนั้นเองอะคือพอพี่เจอน้องอะน้องก็คุยกับพี่พี่ไม่ได้พูดอะไรเลยพี่ก็ พี่จะถามเฉยๆแม้กระทั่งแบบว่าตอนที่จะรอไปฉายแสงอะไรเงี้ยพี่ยังแบบว่าให้เอเจนต์คนอื่นบอกเธอมาดูดิ จมูกสวยมากจมูกสวยมากจริงอะ
คุณม้าอยากจะบอกอะไรกับบุคคลที่สามไหมครับที่เข้ามา
ต้องตบมือ
เข้ามาเกี่ยวข้อง
เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยิ่งทำให้แบบทุกอย่างมันก็
นี้ซึ่งตัวของน้องเอง
ก็นั่นน่ะสิคะจริงๆอ่ะเราก็มีเรื่องกันแค่สองคนตรงนั้นนะถ้าสมมุติว่าไม่ไปบอกใครก็มันก็คงไม่มีใครรู้อ่ะแล้วเราก็ประนีประนอมพูดคุยกันไปแล้วเรียบร้อยอ่ะก็เหมือนแม่ลูกสั่งสอนกันไปอะไรเงี้ยก็คือจบ แล้วก็น้องเขาก็ไม่ติดใจแล้วแต่ว่าดิฉันก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันยังคาใจอะไรอ่ะเขาถึงได้แบบว่าไปติดต่อกับทนายแล้วทนายก็ไปทำแบบว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วจะให้ท่านทำยังไงอะคะ
คิดว่าเขาอาศัยชื่อเสียงของพี่ม้ามาสร้างกระแสไหมพี่ม้า
อยากจะบอกอะไรอยากจะบอกอะไรกับคุณทนายบ้างไหมครับว่า
จะ บอกอ่ะ
อยากจะบอกคุณทนายบ้างไหมเพราะตัวน้องเองก็พูดในขับเขาว่าบางเรื่องก็จริงบางเรื่องก็ไม่จริง
ดิฉันก็ไม่ รู้จะพูดอะไรกับทนายนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า เท่าที่ผ่านมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่เรื่องที่มันเรื่องตั้งแต่ดิฉันเนี่ย เรื่องตั้งแต่ดิฉันน่ะ ออกจากงานมาจนกระทั่งเรื่องของ เมื่อเร็วๆนี้ที่เรื่อง แต่งงานเพศสภาพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนก็โจมตีแต่ดิฉันก็ไม่เงียบเฉยมาตลอดนะก็อยากจะโจมตีเดี๋ยวเบื่อก็คงเงียบไปเอง
พี่ม้าคิดว่าเขาอาศัยชื่อเสียงของพี่ม้ามาสร้างกระแสให้ตัวเองไหมสำหรับเรื่องนี้
ก็เป็นอย่างนี้ ดิฉันยังมีชื่อเสียงขนาดนั้นใช่ไหม
บางคนบอกว่าอาจจะแบบเอาข่าวนี้มาเรียกพื้นที่หน้าจอสื่อกลับคืนมา
ให้ใคร ให้พี่ ใครเรียก
ชาวเน็ตบอกแบบว่าสร้างข่าวขึ้นมาแล้วแบบให้พี่กลับหวนมาหน้าจอ
ให้แล้วใครเป็นคนหาข่าวให้ใครเป็นคนสร้างข่าว ไม่ใช่ตัวพี่เนาะเพราะพี่ไม่ได้เป็นคนสร้างข่าวใดๆทั้งสิ้นเลย
พี่มาหลังจากนี้พี่มาจะมีโอกาสได้เจอท ทนายหรือกับน้อง
ไม่อะค่ะจะเจอไหมน้องเดี๋ยวจะเจอวันพรุ่งนี้
อ๋อน้องคือนัดเคลียร์ใจกันหรือยังไงฮะ
อันนี้คือนัด แล้ว
ใช่ค่ะในรายการคุยแซบโชว์สาเหตุเพราะว่าไปอันนั้นเนี่ยเพราะว่าน้องเขารู้จักกับ เจ้าของรายการ
อืม
แล้วก็ผู้จัดการเก่าเขาอะก็รู้จักกับเจ้าของรายการเขาก็เลยจะหาทางทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยให้มาตรงนี้เพื่อที่จะไปเคลียร์ทุกอย่าง
อืม
ซึ่งน้องเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปก็ไปเจอกันที่นี่
อืม
แค่นั้นเอง